สิ่งหนึ่งที่เราจดจำไว้ตลอดในช่วงที่บรรจุในกองทัพอเมริกานะครับ ก็คือมีพี่น้องประชาชน ของชาวอเมริกันเข้ามาแล้วบอกว่าท่าน ต้องการอะไรบ้างกาแฟเอ่ยเครื่องดื่มอะไรเอ่ยฮะแล้ววันนี้ก็มีมาเจอพี่น้องทหารไทยนะครับ มาจอดปั๊มน้ำมันที่นี่นะครับ ก็ จัดกาแฟอเมซอนครับผม มาไป ผม มี อะไรนะ ไปมาแล้วสองรอบฮะ หาดใหญ่ใช่ไหม โอ้โห ไปช่วยทาสีเรือพี่ <laughs> ผมมีเสื้อมาฝากพี่สนใจไหมฮะ เป็น พี่มาเนี่ย ขอบคุณครับ
เอาไปเลยฮะครับผม
สู้ครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับผม
ครับ
ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไปหรือเปล่านะฮะแล้วก็เพราะเมื่อวานซื้อของไปแล้วมันอัดของไปไม่ได้เยอะครับผมก็เลยจะเคลียร์
อันนี้จะเข้าไปหัด
เข้าเป็นสองรอบแล้วฮะนี่เราออกมาข้างนอกเพื่อมาซื้อของ
อ๋อ
เพราะเมื่อมันของในมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ข้างในเป็นไงบ้างครับ
น้ำลดลงแล้วเข้าได้เยอะพอหลายที่หลายจุดเหมือนกันฮะ
มันยังมีจุดที่วิกฤตอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่นะฮะแล้วมีที่หลายที่ยังน้ำเชี่ยวอยู่ยังเข้าไม่ได้เลยฮะพี่
อ๋อครับ นี่มาดิ
นี่ฮะมีใคร ครับสนใจไหมฮะยังเหลืออยู่ฮะยังเหลือเต็มครับขอบคุณครับ มีตัวใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะพี่บ่าวโอ้แต่ดีเลยเนี่ยพุงเลยเข้ากับพุงเลย <laughs> ขอบคุณครับ
คร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
สู้ๆครับขอบคุณที่มาช่วยเหลือครับผม
ออกตั้งแต่เมื่อวาน
<laughs>
และ
มีอะไรสวยไหม
มีนี่ฮะเป็น
ลายนี้สวยไหม
ไหนฮะไหนนะ
นี่ลายนี้สวย
เอานี่ฮะ มีป้ายเชือกกัน นี่แบบสวยนะ มันตัวใหญ่ไหม
ไอ้ตัวใหญ่น่าคนเลย
ครับ ฮะ
นักบอลครับ เชิญครับ มาดูครับมาดูครับมาครับนักบอลนะ
พี่บ่าวครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับยินดีครับ เนี่ยครับฝากน้องๆฝากน้อง